การเตรียมพร้อมรับสิ่งไม่คาดคิด การค้นหาสิ่งใหม่ๆที่ทำให้เราเปิดรับรูปแบบใหม่ เป็นสิ่งจำเป็นมากต่อการเอาชีวิตรอดในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่
มนุษยชาติกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ และเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ
เราเจอธารน้ำแข็งละลาย ภูเขาไฟระเบิด โลกร้อน ประชากรล้นเกิน ปัญหาเหล่านี้ต้องการทัศนะที่เปิดกว้างและความคิดริเริ่มในการแก้ไข